สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับผมช่อง PK TV นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนผมขออภัยโทษด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเว็บ Term Free หรือเปล่า ข้าผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็สอนเติมเงินกดรักกัน กดที่ฝากเงินหรือถอนเงินนะครับ นี่นะครับคือเว็บที่ผมมาหาเงินเข้า wallet นะครับทุกคน โอเค คราวนี้นะครับให้ทุกคนโอนไป2เบอร์นี้ ผมจะโอนไปเบอร์นี้นะทุกคน โอเค เสร็จแล้วผมก็กรอกนะครับทุกคน โอเค กรอก รอสักครู่นะครับทุกคน โอเคสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งบ 25 บาทเอง ถูกไหม ถูกหรือว่าไงดี งบน้อยนะครับทุกคน งบน้อย ค่าผมได้กำไรนะครับ ผมก็ไปแจกนะครับ แจกบัตรการีน่า 60 โอเค แป๊บนึง ขอหาเลือกเกมเล่นก่อน โอเค ขอเป็นลุ้นรับ wallet นะครับ ลุ้นรับ wallet จำนวนเงินมีเปล่า 5 บาทได้เปล่า โอเค10 บาท 10 บาท โอเค โอเค ครั้งแรกเริ่มกันเลย โอเค ได้เปล่า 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 เฮ้ย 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 โอ้ เกลือ ทุกคนครับ เกลือแล้ว เหมือนเขาจะรู้นะ ว่าเว็บจะล็อกเปล่า เล่นเกม ขอเป็นสุ่มเพชรนะครับ โอเค 10 เครดิต ไป ไม่เกลือเว้ย ไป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  เฮ้ย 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 โอ้โห 68 เพชรเท่ากับ 20 บาทนะครับทุกคน โอเค ครั้งนี้ ครั้งสองเริ่ม ไปไปไป ได้เปล่า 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 เฮ้ย เฮ้ย 5 บาทนะครับทุกคน เฮ้ยต้อง5 บาท สุ่มอีกรอบ ไป ไป ได้เปล่าได้เปล่า ได้เปล่า ได้ไหมได้ไหมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้20 เพชร ไป อีก หนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ ขอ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  ขอขอโอ้20 บาท ทุกคน ก็ผมเกลือนะครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมก็ไปก่อนนะครับทุกคน ไม่มีการแจกบัตรการีน่านะครับทุกคน ก็ไปเป็นคลิปหน้าแทนละกันนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็ ลาก่อนนะครับ